คนิคค่ะเดี๋ยวครูจะบอกให้นะคะตัวนี้กระเป๋าเรานะคะเขาเรียกว่ากินอย่างเดียวไม่มีถ่ายออกนะคะตูดไม่รั่วนะคะปากกว้างมากนะคะรับทรัพย์นะคะใส่เงินได้ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสนบาทเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเรียกว่านะคะงับเยอะนะงับใหญ่ปากกว้างดูดซับเก่งนะคะบอกเลยก่อนที่เราจะใช้กระเป๋านะถ้าเป็นกระเป๋าใหม่ๆกระเป๋าที่ใส่เงินไปแล้วใช้ไม่ได้นะคะกระเป๋าในกรณีที่เราใส่เงินไปก่อนที่คุณจะบอกวิธีนี้นะคะ ถามว่าดูดไหมดูดเงินแต่อันนี้เพิ่มให้เป็น special พิเศษสำหรับใครที่อยากจะให้เงินเข้าคาตาจริงๆนะคะครูบอกเลยว่าเทคนิคนี้ครูให้ใครใช้เงินเข้าจริงๆวันแรกที่ทำเลยนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่เชื่อไม่ต้องทำนะคะก่อนตอนกระเป๋ามานะให้คุณขอบคุณก่อนนะและรู้สึกเลยว่ากระเป๋าใบนี้นะคะจะนำพาเงินทองมากมายมหาศาลมาให้กับคุณนะเงินเข้าไม่มีออกเงินเข้าไม่มีออกค่ะเปิดปุ๊บนะคะเปิดกระเป๋ารูดซิปออกก่อนเลยค่ะและกวาดเงินเข้าอาสินแสทำแบบนี้นะกวาดเงินเข้าเงินเข้าทุกสกุลเงินไหลมาเทมามากมายมหาศาลเสร็จแล้วค่ะสิ่งที่คุณต้องเตรียมค่ะคือน้ำหอมพลังงานหินค่ะน้ำหอมพลังงานหินหกขวดค่ะหกขวดเลยค่ะคุณสาดเข้าไปในนี้เลยค่ะไม่ต้องเสียดายค่ะเปิดทุกทิศทุกทางเปิดซับทุกสกุลเงินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเงินเข้าแล้วเงินเข้าอีกเงินเข้าซ้ำเงินเข้าซ้อนนะเป็นโรคเป็นโรครวยเรื้อรังรวยซ้ำรวยซ้อนรวยแล้วรวยอีกรวยไม่รู้จักจบรวยไม่รู้จักสิ้นเปิดพระคลังสวรรค์เปิดสมบัติสวรรค์ใช้ไม่รู้จักหมดนะใส่ลงไปค่ะไม่ให้ใส่บัตรเครดิตอย่าใส่บัตรเครดิตนะให้ใส่แต่บัตรเดบิตได้บัตรเดบิตแปลว่าเงินของคุณโอเคอย่าใส่บัตรเครดิตนั่นหมายความว่าคุณกำลังพอกเออพอกพูนหนี้แต่บัตรเดบิตคือบัตรที่เป็นจำนวนเงินของคุณเองนะใส่แค่แปดใบพอถ้าเกินให้ใส่ด้านหลังนะแปดช่อง
แปดช่องเท่านั้น
infinity นะเข้าแบบ เติมพลัง infinity นะคะเงินนะคะใส่เยอะแบงค์ใหญ่สุดให้ใส่หน้าสุดนะคะแบงค์พันไล่มาห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบนะคะไล่แบบนี้วิธีการเก็บนะคะหยิบกระเป๋า
ลักษณะของแบงก์อะครับลักษณะของแบงก์
ลักษณะของแบงค์หันหน้าออกอย่างนี้นะคะนี่อันนี้ดูนะหันหน้าออกแบบนี้ถ้าคุณคุณสังเกตไหมเวลาเงินเข้าเนี่ยถ้าคุณกลับหัวอย่างเงี้ยอันนี้คือเงินออกเวลาคุณกด เอ ที เอ็ม อ่ะเงินจะเข้ามาแบบนี้ถูกไหมมาหาเราเหมือนกันค่ะถ้าคุณเอาเงินตีลังกาหรือไม่เรียงแบงค์นะคะนั่นหมายความว่าเงินคุณนะคะไร้ระเบียบเรียบร้อยและนะคะจะเข้าเข้าออกออกนะให้สังเกตดูที่นี่เป็นฮวงจุ้ยกระเป๋าการเงินนะคะอ่ะ
เป็น
โอเค อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เอากล่องมาสองใบเลยอ่ะวิธีการเก็บนะคะสมมุติว่าคุณเรียงเรียบร้อยแล้วเหรียญนะคะใส่แค่แปดเหรียญก็พอที่เหลือเอากระเป๋าแยกเหรียญมานะคะ ปึ๊บเรารูดซิปปั๊บนะคะปึ๊บวิธีการเก็บอย่าเก็บหัวทิ่มอันนี้คือดูดเงินออกจากเรานะคะเก็บเงินนะคะด้านหน้าอยู่นี่เก็บเก็บกระเป๋าเก็บตั้งค่ะตั้งเพื่อให้ให้เขาดูดเงินและเชื่อเลยว่านี่คือฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะคะอ่ะฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดเวลาจ่ายเงินทำยังไงดีคะครูคะจ่ายเงินนะคะไปหยิบช่องเงินที่น้อยที่สุดออกนะคะหยิบออกไปปั๊บตอนเราจ่ายแล้วบอกว่าเออจ่ายเท่าไหร่ไหลกลับคืนมาเป็นร้อยเป็นล้านเท่าแบบนี้นะคะตอนจ่ายไปรู้สึกใจเบิกบานรู้สึกเลยว่าจ่ายเดี๋ยวเขาก็ดูดซับมาให้ใหม่นี่คือเทคนิคที่ครูใช้แล้วเงินเข้าจริงๆไม่มีวันไหนที่เงินครูสิตาไม่เข้าเลยสักวันเดียวนะคะเข้าหนักมากรวมถึงตัวแทนต่างประเทศนะคะญี่ปุ่นโอ้โหต่างประเทศซื้อเยอะมากตอนนี้เย็บไม่ทันไม่ได้บอกว่าให้ซื้อเพราะมันเย็บไม่ทันอยู่แล้วนะคะบอกเฉยๆว่าทำไมเราจึงเฮงวันนี้ค่ะเก่งไม่เท่ากับเฮงค่ะเก่งไม่เท่ากับเฮงเก่งให้ตายก็รวยยากเพราะดิฉันก็เป็นคนเก่งแต่ไม่รวยเพราะดิฉันมา มาขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความเชื่อของตัวเองรวยเลย เก่งไม่เท่ากับเฮงค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากเฮงอยากรวยทำกับแบรนด์ที่เฮงที่รวยค่ะโซเมจิเวิลด์และทีเชอร์สตาร์เท่านั้น